กิจกรรมมีกันต่อนะฮะ เมื่อวันศุกร์ผมก็เชิญชวนไปแล้วนะครับเพราะว่าถ้าจำได้ ทุกๆวันที่13ของทุกเดือน นะจะจัดกิจกรรมกันไปเนี่ยจนถึงเดือนตุลาคม13ตุลาคม13มกราอันนี้มาถึง13กุมภานะฮะเขาก็จัดงานเช่นเดิมนะครับหลายๆกลุ่มส่งข้อมูลกันมารวมกระทั่งเหมือนเดิมแหละครับปภส.ประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันก็เชิญชวนกันเอาไว้ว่า พวกเราจะไปร่วมกิจกรรมร้องเพลงชาติร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่สกายวอล์กแยกปทุมวันในวันที่13ที่ผ่านมานะฮะผมพาไปดูกิจกรรมหน่อยดีกว่านะครับ พี่ๆน้องๆนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่เด็กๆเขาก็ไปรวมตัวกันที่สกายวอล์กตรงแยกปทุมวันตามที่ประกาศกันไว้เป็นกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีของกลุ่มพสกนิกร บริเวณสกายวอล์กปทุมวันครับ คือก็ไม่ทราบว่ามันหนักหัวกระบาลใครนะฮะพูดตรงอ่ะ ร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญอ้าว คุณมีสิทธิ์ไม่ชอบครับ กฎหมายก็ไม่มีไปจับไปกุมอะไรคุณหรอกถ้าคุณไม่ยืนเมื่อร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญ ตอนนี้มันเป็นประชาธิปไตยครับถ้าเป็นรัฐบาลในสมัยรัฐบาลคณะราษฎรสิจำได้ไหมตอนนั้นมีกฎหมายนะ ถ้าคุณไม่ยืนตอนเพลงชาติไม่ยืนตอนเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยอย่างเช่นในโรงภาพยนตร์น่ะมีความผิดตามกฎหมายนะนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังพยายามสืบทอดจำได้ไหม คณะราษฎร2475น่ะ สืบทอดกันไว้นะมันมีความ เคลือบแฝงถ้าเล่าแล้วจำได้นะน้องลูกกบเล่าไว้นานแล้ว ตอนนั้นคณะราษฎรน่ะมีร้องเพลงสรรเสริญท่านผู้นำก่อน คืออยากจะเปิดเพลงสรรเสริญท่านผู้นำในโรงภาพยนตร์ ทีนี้ คณะราษฎรเนี่ยไหนๆเล่าแล้วก็ย้อนกลับไปเนี่ยณตอนนั้นคิดว่าเฮ้ยเอาอยู่เอาอยู่ถ้าเป็นไปได้ถ้าพูดตรงๆอาจจะเปลี่ยนประเทศเป็นสาธารณรัฐ ซะเมื่อ2475ก็ได้ แต่ปรากฏมันไม่ได้ไง รัชกาลที่ 7 ท่านก็ยอมลดพระราชอำนาจแล้วตามที่คณะราษฎรขอต่อรองกันมา จบกันไปนะฮะตอนนั้นอ่ะเอาจริงๆเนี่ยคณะราษฎรจะเปลี่ยนประเทศเป็นสาธารณรัฐก็ได้แต่สุดท้ายมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันเอาไม่อยู่ไงและคิดว่าจะต้องมีสถาบันเพื่อเอามาเชิดไว้ให้คนในประเทศเนี่ยถือเป็นหลักยึดเหนี่ยว แล้วคณะราษฎรเนี่ยก็เข้ามาบริหารประเทศภายใต้พระประมาภิไธยของพระเจ้าอยู่หัวซึ่งอยู่ใต้รัฐธรรมนูญที่มันอ้าง ถูกไหมจึงเป็นเหตุให้สุดท้ายอ้างพระราชอำนาจแล้วประโยชน์นั้นไม่ถึงประชาชนถ้าพูดง่ายๆรัชกาลที่ 7 ท่านก็ คัดค้านทุกอย่างเพื่อให้ประโยชน์มันตกถึงประชาชนดังที่รัชกาลที่ 7 ท่านได้ทรงมีพระราชปรารภไว้บอกว่ายินดีสละอำนาจนั้นแต่ไม่ได้สละให้กลุ่มบุคคลใด แต่ในเมื่ออำนาจนั้นไปไม่ถึงประชาชนในฐานะพระมหากษัตริย์พระองค์บอกว่าไม่สามารถปล่อยให้รัฐบาล บริหารประเทศโดยอ้างพระนามของท่านและประโยชน์ไม่ถึงประชาชนท่านเลยบอกว่าท่านสละราชสมบัติ แล้วท่านก็ไม่ได้แจ้งด้วยนะว่าจะต้องใครมาเป็นต่อให้ไปทำกันเอาเองสุดแท้แต่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาสมัยนั้นณตอนนั้นน่ะที่บอกเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดเนี่ย คณะราษฎรเนี่ยก็สืบทอดอำนาจกันมา จึงมีเพลงสรรเสริญท่านผู้นำ แต่ปรากฏเพลงสรรเสริญท่านผู้นำแบบเนียวเนี่ยมันไม่รอดเอาไม่อยู่ต้องมีเจ้าด้วย จึงให้มีเพลงสรรเสริญท่านผู้นำแล้วต่อด้วยเพลงสรรเสริญพระบารมี กลัวคนไม่ยืนออกกฎหมายมาว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงหนังโรงภาพยนตร์ไม่ยืนเนี่ยมีความผิดเพราะจะได้ยืนเคารพเพลงสรรเสริญท่านผู้นำด้วย ปรากฏพอเอาเข้าจริง ในโรงภาพยนตร์ณสมัยนั้นนะฮะเปิดเพลงสรรเสริญท่านผู้นำขึ้นมาก่อนคนก็งงว่าเอ้ยเขายินดียืนถวายความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงภาพยนตร์เฮ้ยแต่ไอ้เพลงสรรเสริญท่านผู้นำเนี่ยมันมายังไงโดนคนโห่ เลยเอาออก เหลือแต่เพลงสรรเสริญพระบารมีจนถึงปัจจุบัน แต่ประเทศชาติก็พัฒนาจำเริญมาเนิ่นนานจนกระทั่งหลุดจากช่วงรัฐบาลคณะราษฎรไอ้กฎหมายบังคับคนให้ยืนในโรงภาพยนตร์จึงไม่มีแต่มันกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติก็แล้วแต่ประชาชนอยากยืนก็ยืนไม่อยากยืนก็ไม่อยากยืน ก็มาไอ้รุ่นนี้แหละมันไม่อยากยืนแต่กฎหมายเขาก็ไม่ได้จับจะพูดตรง อยากยืนก็ยืนไม่อยากยืนก็ไม่อยากยืนมันก็เป็นแบบนั้นนี่คือประเทศไทย ไอ้คนยืนก็ไม่ได้ไปด่าคนไม่ยืนในโรงภาพยนตร์ไอ้คนไม่ยืนก็ไม่ใช่ไปด่าไอ้คนที่ยืนถูกไหมอยากยืนก็ยืน อยากนั่งก็นั่ง ต่างคนต่างอยู่ถึงเวลาภาพยนตร์ก็ฉายจบแต่นี่ไง มาที่สกายวอล์กเนี่ย ประชาชนมากมายเขาอยากร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในวันที่13มันหนักกระบาลใคร ฮะ เสียงเพลงนี่มันไปสะกิดต่อมเหี้ยของใคร งั้นเหตุการณ์ที่เห็นเนี่ย มันจะเห็นภาพชัดเจนว่าเขาร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี สุดท้ายมายืนกลาง3นิ้วใส่เขานี่ถ้าบอกเลยนะมันคือวอนหาเรื่อง มันคือวอนหาเรื่อง ประชาชนเขาก็มีสิทธิ์ไม่พอใจเกิดจะมีเหตุการณ์ขึ้นมาเขาก็รู้เพราะว่าเขาก็พอรู้กันอยู่ว่าไอ้พวกนี้จงใจมาป่วนสร้างภาพถ้าพูดง่ายๆคือกะว่าเฮ้ยมีมายืน3กีบคนนึงแล้วมันเอาผู้หญิงเข้ามานะเพราะอะไรเป็นผู้หญิงเข้ามาคนนึงแล้วเดี๋ยวเกิดมีผู้ชายมาห้ามโอ้ยเซโอ้ยตบตบตบโอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วิ่งเข้าไปปะทะกับเสื้อเหลืองเขาแล้วมันก็ทำเป็นว่าโอ้ยเสื้อเหลืองทำร้ายร่างกายมันอยากได้ภาพไงเพราะฉะนั้นถ้าดูในคลิปนี้ชัดเจนนะ มันจะมีช่างภาพคอยตาม ยายเสื้อขาว ที่ตั้งใจมาชูสามกีบเพื่อล่อเขาเรียกว่าล่อซื้อเหมือนไอ้พวกนักเรียนเลวที่แบบ อ่ะพวกเราเตรียมตัว5 4 3 2 1วิ่งแล้วก็วิ่งใส่ตำรวจพอตำรวจเขาหลบเขาผลักโอ้ยถลาถลัดแถดเป็นนางดอกสตรอเบอรี่ลงไปกองกับพื้นนั่นน่ะเหมือนกันเลยมันต้องการภาพแต่นี่ เขาก็มีบทเรียนเขาก็มีหน่วยของเขาพี่ๆที่ยืนเสื้อเหลืองเนี่ยเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเขาปล่อยเขานะแต่มันก็มีประชาชนไม่พอใจแต่สังเกตดูกล้องสิไอ้กล้องไอ้อันใหญ่สุดที่เยอะๆมันตามไอ้เสื้อขาวนี่ตลอดนะเพราะกะว่าเดี๋ยวเหอะมึงนะถ้าใครมาแตะต้องไอ้เสื้อขาวนะไอ้เสื้อขาวจะต้องแถลกไปล้มลงไปกับพื้นโอ้ไอ้พวกเสื้อเหลืองนี่มันคลั่งเจ้ามันกระทืบพวกคนมาชู3นิ้วต่อต้าน112นี่มันภาพเป็นอย่างนี้ ก็ถึงได้ถามว่าทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่คนร้องเขาก็ร้องไปเองไม่ชอบเองก็ไปร้องเพลงหมาหอนอยู่แถวไหนก็ไป ถูกไหม จะไปเห่าหอนขอส่วนบุญก็ไปที่มันผิดกฎหมายผิดกฎหมายอ่ะนี่เขามาร้องเพลงสรรเสริญก็ไม่ผิดกฎหมาย อันนี้มันคือเขาเรียกว่า มาคุกคามก่อกวน นี่ให้ดูภาพนะ นั่นเป็นภาพจากเพจประชาพักพิทักษ์สถาบันเรื่องจริงมีหลายหลายเพจนะฮะที่เขานำเสนอ